เอาท่านผู้ชม มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มากินยำด้วยกันค่ะ
เอา ตัวโหได้ยินเสียงกันมาหรือว่าตัวโห นั่น จะมาหยังตัวโห เออเอา นี่ครับเมนู
ปลาร้า
ปิ้งปลาแดกปิ้งปลาร้าท่านผู้ชมปลาร้าตัวใหญ่ๆจำจำกับข้าวเบ๊ะๆพี่น้อง
ปลาแดก อันนี้จังปลาทู
อันนั้นนะ แม่หมูเพิ่นอ่า
ย่ำ
เพิ่นได้ซื้อมาเฮ็ดยำเพิ่นว่า
ย่ำปลาแดกต้นดอก
คิดอยากกินยำจำปลาแดกเจ้เฮา
อู้จำเลยว่ะเจ๊
ปลาทูก็มีท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะจำปลาแดกนี่ละใส่ละเบิ่งดูเจ้ เออ พี่น้องเอ้ยนะครับ อืม
ข้าวเย็น
บ่หมาน บ่หมานก็จำปลาแดก
เอ้ยแซ่บอีหลีเหรอบ้าเขา
อืม อืม
ข้าวเปรี้ยวปะ
ครับ
บ้าเขา
ยังตัวหัวนางลงนางลง ว่าง่ายๆท่านผู้ชมเนี่ยนางลงตัวหัวนางลงเออนางลง อืม
แซ่บอีหลีว่ะเจ๊
อืม
โซ่พะเนี่ยนางลง
เอาหน้าให้
เอาซิมดู
อ่านางลงโอ้บ่นางท่านผู้ชม
เจ๊เอาบักหน้าให้ ปลาทูตะเวน
มาท่านผู้ชมมา
เป็นอย่างคนขึ้นมา
ตะวินตะวิน
จับตามหัวนะ
มันมัน
บอก
เพื่อนบ่าวเฒ่ากันนั่นอยู่เนี่ยครับเอิ้นเพิ่นมาเพิ่นก็บ่กินน้ำดอก
แซ่บนัวอีหลี
เขาเพิ่นมากิน
อ่าเอานางนั่น นางแล้วท่านผู้ชมเพิ่นวนก่อน
บ่แซ่บนัว
อืม เอาแซ่บท่านผู้ชมเนี่ย
มันมันหิวข้าวบ่ป้าเขา
อืม แซ่บพี่น้องเนี่ยครับนี่จำเนี่ย
อืม
เอา
เอาหน่อยจากนึงเลย
มาแซ่บตัวละท่านผู้ชมเนี่ย จำครับยังไงเนี่ยอืม
อะไรกันแหละ
มีใครบ่
อืม อืม
นี่ มาแก้มแบบนี้เนาะบ้านเราเนาะ
อืมทั้งท้องมันเผื่อ เอ้า
พี่พี่
คือนวดอ่ะ
น้อยผมจะรดน้ำ
นี่ โอ้นวดเจแสดงว่าเจโรยโรยเอ โรยแป้งนวดนี่เนาะ
นิดนึง ไม่หลาย
เอาจังหวะท่านผู้ชมเบาเท่าสีจำๆคือเป็นสีนวลๆคือสีสีแสบๆอืม
ว่าอยู่เป็น
พ่อแต่แม่หมูจำปกติแม่หมูประจำ
มาอยู่ อืม เอางูจำเป็นหมูกับนวด
นัว
เอามาเป็นแต่รวยเป็นหนานี่เนาะ
แม่นอยู่
เอามาท่านผู้ชม
ก็จะประแดกหมดมือ
บ่โชค บ่โชคบ่หมันก็กินนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับมาจำน้ำกัน จะได้จำฮอดมื้อเช้าตัวเนี่ย เอาจังหวะเป็นสีนัวๆนี่จำทองมันเนี่ย
นี่ทางนี้นัว
ตากระว่างกลางเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอยู่บ้านเฮาแล้วอย่าง
ปลาแดกปลาแดกปลาตะเพียนเนี่ย
แม่น
อืม
แต่ว่าเจ๊บ่บ่เข้มมากบ่
จำครับยังไง อืม อืม
อืมเอาอยู่ออก
คักบ่บาดเนี่ย
บ่บ่เป็นจะรวยแล้วเฮา
มันจะจำปลาแดกมันนะอืม
เอาอยู่ออก
เก็ตมันอ่ะ
อืม
เอาเก็ดมันออกเจ็ด
อืมบ้านเฮาจำ
จำทั้งทองมันพี่พี่น้อง ปลาเหนือนก็ไล่ไหล
เอาบักนาวอีกบ่นาวมาบีบบ่
น่าบีบกระแซบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ไปเอาก่อน
นี่ท่านผู้ชม จำตัวนี้ละ
นี่บักนาวมานี่
เอาไม่แลนไปได้จังไดกู
มัน
ตัวหูมันเสือด้วยท่านผู้ชมมันก็นั่งอยู่เนี่ยนอนอยู่นี่แหละ
ปลา
มานอนข้างตัวพี่น้อง
ปลาทูบ่มีผู้ใดกินเลยกินปลาแดกเลยมัน
อืม เอาย่ำย่ำกับซิมเลยดิพี่น้องแซ่บอยู่ แต่ว่ากินนี่แหละมันจังเข้ากับบรรยากาศ
กับวิววิวที่บ่นั่นติ
มันบ่โชคบ่หมานพี่น้องอืม
อืม
มือจำมือจำปลาร้าจำปลาแดกกับจำเด้อพี่น้องเด
แซ่บ้ดิ
ออืมปลาทูก็มี
ปลาทูคือบ่กิน
เอากินข้าวแล้วท่านผู้ชมคืนนี้นะครับจะพาไปรับชมช่างยอดนะครับ
ผมว่าซะอีก
เพิ่นว่าจะลงให้ ลงให้เลยนะครับไม่ต้องรอนาน นะครับงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคืนนี้ประมาณสามทุ่มนะท่านผู้ชมเพิ่นว่าโทรไปหาเพิ่นทั้งขอนแก่นเพิ่นว่าฝนตกท่านผู้ชมฝนตกลมแรงเพิ่นเลยว่าประมาณสามทุ่มเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ นะครับเพราะว่าทางนี้ก็เป็นสีร่มๆนะเจเนาะ
ค่ะ
โทรไปหาเพิ่นบางคำนะเพิ่นว่าทางขอนแก่นฝนตก
ห้องแห้ง
นะครับก็ถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมช่างยอดนะครับเพิ่นให้เด่นบนเด่นสาม นะครับ อ่าล่างเพิ่นเด่นหกเพิ่นให้จับ หกสามให้ล่าง นะครับแต่ว่าไปบน นะครับเด่นบนเด่นสามเพิ่นไปจับสามหาท่านผู้ชม นะครับเอาก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ นะครับอ่า จังไปฟังไปชมน้ำกันนะครับผมคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ท่านผู้ชมเด้อมากินข้าวน้ำกันนะครับเดี๋ยวเบาเถาจำเดี๋ยวก่อนจำปลาร้านะปลาร้าตัวยังไงท่านผู้ชม
ก่อน
อ่ะเอากินข้าวก่อนท่านผู้ชมแซ่บบ่เจ๊ย่ำ
ค่ะ แซ่บกินกินจ้ำปลาแดกเนี่ยมันแซ่บคัก
อ่าคุณนะ แม่หมูก็กินย่ำ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ช่างยอดอยู่ในสาย นะครับช่างยอดรับบ่ต้องรอท่านผู้ชม นะครับ ออกปุ๊บนะครับลงให้ได้ทันทีปล่อยปั๊บนะครับ ลงให้ก่อนไผเลยเพิ่นว่า นะครับงวดที่ผ่านมาเน้นคัก เด่นบนเด่นสาม นะครับชุดล่างนี่เพิ่นจะเด่นหกเพิ่นจับให้หกสาม หกสามตรงๆนะครับแต่ว่าไปบน นะครับบนเด่นสามเพิ่นจับใส่ให้สามหา อืมท่านผู้ชม ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เขานะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ถือว่าหกสามเพิ่นมาอยู่ นะครับสามเด่นเพิ่นก็ถือว่าแม่น อ่า เอานะครับมาฟังน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชม เวลาตอนนี้จะสามทุ่มแล้วนะครับผมคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเลิกการเลิกงานหรืออาจจะพักผ่อนแล้วนะครับผม นะครับมาฟังมาชมน้ำกันนะครับเป็นแนวทางครับผมสวัสดีครับช่างยอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าจังไหนคือว่าทั้งขอนแก่นฝนตกแห้งเด็กช่างยอด
เอ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ
โอ้เอาตอนนี้เศร้ายังครับผม
ครับตอนนี้หยุดแล้วครับปกติ
อ่าหยุดแล้ว ครับตกตั้งแต่ช่วงหัวค่ำมันบอกช่างยอด
ครับตกตกห้าโมงนะครับช่วงห้าโมง
อื ม ก็จังมาครับทั้งบ้านเบาเท่านี่เป็นสีล่มๆสีเย็นๆมืดมาอยู่แต่ว่ายังท่านนี่ตก อ่า เอาเสียดายนะช่างยอดเนาะ
ครับ
เด่นสามบนอยู่แต่ว่าไปให้หกสามล่าง อ่า ช่างยอดก็เน้นขึ้นกันกับเบาเท่าสามเก้า อ่า เบาเท่าก็ลงย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาไหมนะช่างยอดเนาะ
ครับผม
หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ให้เป็นชุดบนชุดล่างหรืออ่าแยกบนแยกล่างช่างยอด
ให้เป็นชุดบนชุดล่างเลยครับสี่หาง
สี่คู่
ครับสี่คู่
บ่ได้แยกบนล่างมันบ่
ครับไม่ไม่ไม่แยกครับ
โอ้งวดนี้จังไหนคือได้หน่อยคู่หรือจังไหนช่างยอด
ครับจะได้เหมือนนอก ไม่ต้องไม่เยอะครับจะได้ไม่ต้องเยอะ
อืม อ่าเพราะว่า งวดที่แล้ว อ่า งวดที่แล้วนี่ช่างยอดแยกบนแยกล่างให้ งวดนี้เป็นบนเป็นล่าง
ครับผม
สี่คู่หนึ่งบ่ครับผม
ครับสี่คู่ครับ
โอ้คือจะเด็ดถนองงวดนี่เอา อ่าได้หน่อยโตก็ยังดีนะครับเอาเลยครับช่างยอด
ครับเด่นสามกับเก้าครับ
ครับ เด่นสามกับเก้าครับผม
ครับ จับคู่ครับ
ครับ
สามเจ็ด
ครับ
สามแปด
ครับ
เก้าหนึ่ง เก้าสองครับ
ครับสามเจ็ด สามแปด เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้า ครับ
ครับได้สี่คู่
ครับสี่คู่ครับ
อ่าเอางวดนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างสี่คู่ ท่านผู้ชม โอ้หน่อย
ครับกลับตัวด้วยนะครับ
กลับตัวด้วย
ครับผม
ครับ เด่นคู่ใดครับสามกับเก้านี่เด่นซ้ำกันบ่ครับเลขเด่นเลขวิ่ง
ครับเด่นเด่นเท่ากันเลยครับเพราะมันเป็นบนล่างเลยครับ
อ่าเป็นบนล่างเด่นเท่ากันนะครับผม อ่า คู่เด่นคู่เน้นให้หาจองลอตเตอรี่ไว้คู่ใดท่านอ่าช่างยอด
สามแปด
ครับ
เก้าสองครับ
วงกลมเลยมันบ่ครับผม
ครับวงกลมเลยครับ
อ้าวสามแปดกับเก้าสอง เพิ่นว่าหาจองลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับกลับตัวไว้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับช่างยอดบอกว่ากลับตัวด้วยแค่สี่คู่ นะครับบ่หลายท่านผู้ชมนะผู้ใดมักหน่อยคู่กับสามแปดกับเก้าสองกลับตัวด้วยนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าเฮามักถ้าบ่มักบ่าวเฒ่าก็ย้ำตลอดว่าเฮาเบิ่งซื่อๆพี่น้อง นะครับอ่า เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม อ่า โอ้งวดที่แล้วนะช่างยอดเนาะ
ครับจะได้ไม่
ถ้าช่างยอด อืม
จะได้ไม่เสียโอกาส เอฟ ซี ครับ
อ่าครับผม
ขอโทษครับ
อ่า
ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆครับ
ครับมีเขามีรถด้วยช่าง
ให้ล่างไปบน
อ่า นะครับช่างยอดเพิ่นก็อยากให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบนแหละท่านผู้ชม นะครับเนาะอ่า
ครับ
อ่า
กลับหัวครับต่อเท่า
อ่า สามเก้านะชุดบนเออ
สามเก้า ครับ
ถ้าเป็นเก้าสามนี่โอ้ถ้าเป็นห้าเก้าสามพี่น้องก็จะได้เฮอยู่ นะครับท่านผู้ชม แกจังหวะอยู่ครับบ่าวเฒ่าฝัน ผู้เฒ่าคือตีลังกาเนาะ นะครับเลขมักคักคือเก่ามันจะกลับหัวเป็นหก <coughs> เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชมมามาดมมาเบิ่งมาชมน้ำกันนะครับ ท่านผู้ชมช่างยอดอยู่ในสาย นะครับเด่นบนเด่นสามกับศูนย์นะครับผม สามกับมาอยู่ด้วยครับตัวเด่นนะครับเพิ่นเป็นเด่นสามเก้า นะครับหกสามนี่เพิ่นให้ล่างท่านผู้ชม นะครับ ให้ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เขาพี่น้องแต่ว่าหกสามเพิ่นก็ถือว่ามาอยู่นะครับบนนี่เพิ่นไปจับให้สามห้า นะครับอ่า ถ้าติดบนล่างไว้ก็ถือว่าโชคดีนะพี่น้องเนาะ อ่า หกสามตรงๆเอานะครับ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับช่างยอด นะครับอ่า ให้เลยนะครับไม่ต้องรอนานท่านผู้ชมนะครับสูตรคำนวณลงได้ให้ได้เลยนะครับชุดนี้สี่คู่บนล่างท่านผู้ชมหน่อยคู่ก็เก่า หน่อยคู่ก็เก่านะครับช่างยอดงวดเนี่ย
ครับ
จะมีชุดสามตัวให้อีกคือเก่าปะครับ
ก็ก็ดูดูก่อนครับ
อ่าท่านผู้ชมเพราะว่าช่างยอดถ้าเพิ่นจะย้ำโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นจะส่งมาให้ คืองวดที่แล้วนี่บ่ได้โทรหาเพิ่นบ่าวเฒ่าก็ลงให้ เอฟ ซี เลยชุดสามตัวเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับผม เด่นสามกับเก้าบนล่างเด่นเท่ากันนะครับเลขวิ่งเลขเด่น นะครับสามเจ็ด สามแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับผลวงกลมให้ที่สามแปดกับเก้าสองย้ำกับตัวด้วยท่านผู้ชม นะครับไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เพิ่นว่า นะครับหาหามักนะครับบ่มักกับเบิ่งซื่อๆแหละพี่น้องนะครับแคปหน้าจอครับผม ลงให้ก่อนใครนะช่างยอดเนาะ
ครับผม
<laughs> เซียนแท้เซียนตัวจริงพี่น้องนะครับ ถ้าเลขคำนวณนะครับออกปุ๊บ ลงให้ได้เลย นะครับ โทรหาเพิ่นช่วงค่ำเพิ่นเอาฝนตกแห้งเด้อบ่าวเฒ่าเด้อทั้งฝนทั้งลมเพิ่นว่าอืม เอานะครับ ช่างยอดเพิ่นก็เป็น ผู้รับเหมารายใหญ่พี่น้องนะครับอยู่อยู่ตอนนี้เพิ่นอยู่ขอนแก่นแหละนะครับผมรับงานอยู่ขอนแก่น นะมีเวลาเพิ่นก็คำนวณให้นะครับผมตอนนี้ฝนเศร้าตกแล้วนะครับช่างยอด
ครับหยุดแล้วครับ
หยุดแล้วท่านผู้ชม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณช่างยอดครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณช่างยอดนะครับขอบทุ่งขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูเด้อนะครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับอืม ถ้าหามากก็จำไปหาหยิบ จับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับขอบคุณพี่ป้านาอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพ แข็งแรงนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็สุขุสุคนนะครับผม อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชคให้ได้มานนะครับผมอ่า พอกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ